พี่ๆน้องๆ จะบอกเลย พี่ๆน้องๆ นี่ของผมเองนะครับ เฮ้ย พูดคนเดียว นี่มันของ แต่มัน ทุกคนอาจจะเห็นว่าค้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ค้างหรอกจริง คือผมกดเร็ว เดี๋ยวผมจะไม่ค้างนะครับ ก็จะมาในขายในเนี่ย ข้อมูลของผมเองแหละ รถถังอันเนี้ย นี่คือของผม อันที่ 1เนี่ยคือของผมหมด อัน 0เนี่ย ส่วนอันนี้ก็ของผมเหมือนกัน แต่ว่าจะมีบางอันที่เป็นของผมไม่ได้ของผมบ้าง เพราะว่าผมนั้นมันกาก กากจริงๆนะ จะบอกไว้ให้ แต่ว่าไม่ได้กากของจริงหรอก แค่ดูยอดอะไรที่นี้ ใช้ระบบ เพลงอันนี้ผมไม่ได้สร้างนะครับ ผมซื้อ มันจะพังครับ เดี๋ยวจะก่อนที่จะพาไปดูนี่ ฉันจะพาไปดูรถถังก่อนอันดับแรก ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ไงว่าฉันมีรถถังอะไรบ้าง นี่หน้าของผมเองนะครับ ผมปีให้ของคุณด้วย ผมอาย นี่ของผมเอง ผมจะมากๆหน่อย นี่ของผมเป็นอันเต็มแล้วคันแรก แต่คันนี้ยังไม่เต็ม เลเวล 11 คันนี้ผมกำลังจะโหลดอยู่ กำลังจะอัพเลย เดี๋ยวอัพได้เลยเนี่ย นี่เดี๋ยวผมจะเพิ่ม มีเพิ่มนี่เลย คันนี้ผมได้ฟรี กับคันนี้ สองคันนี้ผมได้ฟรี แต่อีเนี่ยผมซื้อเอา ไม่ได้ฟรีจริงหรอก แต่นี่ผมใช้เฉยๆ ผมจะเล่นให้ดูว่าของจริงแล้วว่าฉันโหดหรือกาก มันจะเล่นให้ดู ใครเดาผิดจะบอกไว้ให้ ใครเดาว่าฉันกากเนี่ยคอมเมนต์ได้ คือฉันจะพิมพ์ด่าว่าฉันไม่ค่อยชอบคนว่าฉันนี่แน่ และ ฟังจะกำลังจะอัดคลิป นี่ไม่ให้กูอัดคลิป เฮ้ย รถถังพวกนี้มันจะชอบขัดขวาง ส่วนมากผมจะ ใช้ฟรีอย่างเดียวเพราะผมไม่ได้ซื้อหรอกเพราะตังค์ผมไม่ค่อยชอบเติมเกมถ้าเติมเกมเมื่อไหร่พ่อผมจะด่าไม่งั้น ยิงทีผมลอยอะครับ เห็นไหม บางทีผมยิงมันก็ลอยบางครั้งไม่ลอยมั้ง คำทุกคำดูถูกที่มันเป็นเชื้อไฟ เกมมันจะแหลกๆหน่อยนะครับ โดยส่วนมากเกมผมมันมักชอบแหลก เกมมันจะแหลกๆหน่อย ว่าผม นี่ไง นี่ผมวางกับระเบิดไว้ กับระเบิดผมเอง มันกากกันจริงๆ เด็กพวกนี้ถึงแม้มันจะกากแต่มันก็มีเดี๋ยวฉันออกเกมนะ คือผมจะไม่มีเวลาว่าง ถ้าผมจะมีเวลาว่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปให้ผู้ชมดู นี่เดี๋ยวผมขอทดสอบก่อน อ๋อ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเพราะผม มัน แต่ผมก็ผ่านมันไปได้แต่ว่าอันนี้จะ เนี่ยจัดการมันได้สักที โอ้โหเสียมันจะติดจัดติดคัด ให้ผมปุ๊บเลย สัตว์ ไม่ใช่พูดดีกว่า ฝั่งนี้ โอ้ย คันจิเป๋ง เม็ด 60 ลาก่อนนะทุกคน บาย